สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเครื่องมือช่างที่เป็นประเภท กอกแกกหรือเราเรียกว่าด้ามฟรีของ Koche ตัวเนี้ยเป็นชุดครึ่งนิ้ว ราคาผมซื้อมาจากของตมรอยจักรก็ประมาณหกร้อยบาท เพราะนั้นเนี่ยถ้าทุกท่านไปซื้อในออนไลน์ ราคาไม่เกินเจ็ดร้อยบาท ผมว่าใช้ได้ แต่ถ้ามีบางที่เนี่ยขายกันถึงราคาเป็นพัน อันนั้นผมว่าเปลี่ยนใจไปซื้อไอ้ชุดที่เป็นเก้าสิบหกชิ้นหรือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดชิ้นที่เป็นกล่องใหญ่ๆอย่างนั้นนะคุ้มกว่าเพราะมันก็แค่เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยประมาณ สองพัน กว่าบาทก็ได้แล้ว เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แกะมามีอะไรบ้างในนี้ ตัวนี้เป็นชุดกอแกกขนาดครึ่งนิ้ว มีไขควงมาให้ด้วยไขควงเดี๋ยวเรามาดูทีหลัง เรามาดูตัวพระเอกมันก่อนคือกอแกกนะครับ ตัวกอแกกนี่เป็นยังไงบ้าง นี่มาดูครับตัวกอแกกกอแกกเนี่ยด้ามก็อยู่ประมาณเกือบเกือบจะสามสิบ เซน น้ำหนักมันก็ค่อนข้างดียี่ห้อโกเช่เนี่ยที่ผมเอามารีวิวเนื่องจากผมเองผมก็เคยใช้โกเช่มาแต่เป็นชุดใหญ่ อันเนี้ยไปของถมแล้วก็ไปเจอร้านแล้วก็เกิดนึกอยากจะซื้อเก็บไว้ใช้ที่สวนเพราะที่สวนเนี่ยมันเป็นสวนผลไม้ก็มีพวกเครื่องมือเกษตรอุปกรณ์เกษตรที่จำเป็นต้องใช้ พวกเครื่องมือช่างนี่แหละ ก็เลยกะว่าจะซื้อไป ปัจจุบันเนี่ยผมเล่าหน่อยหนึ่งว่าราคาของอุปกรณ์พวกกอกแกกเนี่ยอยู่สามร้อยถึง แปดร้อยบาทถ้าซื้อในออนไลน์นะเพราะมีหลายยี่ห้อมากมี Euro King Tool มี Fion มี Eagle One มี Koche มีหลายยี่ห้อครับเพราะนั้นเนี่ยการเลือกก็ ลองอ่านรีวิวแล้วก็ feedback จาก คนที่เขาใช้งานกันก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าของผมเองผมใช้ตัวโคเช่มาระยะหนึ่งแล้ว ผมว่าราคามันครบได้ตัวนี้ ครึ่งนิ้วหรือสี่หุนใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลาย ตัวกอแกะก่อนนี่ทำกับ โคมวานาเดียม นะครับ สามารถจะปรับซ้ายขวาได้ ดูหัวกอแกะก่อนเป็นไงบ้างหัวของโคเช่หัวของทุกรุ่นจะคล้ายๆกันคือเป็นหัวทรงรูปไข่อย่างเงี้ยนะครับ มนๆค่อนข้างความหนาก็พอได้นะครับ ตัวด้าม อันนี้ก็เป็นโคมวานาเดียมหุ้มด้วยพลาสติก ตรงพลาสติกนี้ก็จะมีรูให้สำหรับการเราไปขันอะไรก็พอจะได้อยู่ เอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวลูกบล็อกกันดีกว่ามีเบอร์อะไรบ้าง เบอร์แปด เบอร์สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เรียกว่าครอบคลุมทุกการใช้งานเลยคือปกติพวก น็อตบ้านเราครับก็จะเป็นเบอร์คี่ซะส่วนใหญ่อย่างพวกเครื่องมือเกษตรที่ผมใช้เนี่ยจะใช้ประมาณสิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดแต่ใหญ่ๆหน่อยก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เล็กๆพวกแปด สิบ สิบสอง โดยมาก จะอยู่ในพวก รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ซะมากกว่าเพราะนั้นตัวนี้ซื้อมาก็เรียกว่าใช้ได้ครอบคลุมเลย ตัวแพ็ค อันเนี้ยแพ็คมาค่อนข้างดีคือใช้เสร็จแล้วเราไปแขวนได้เลย ยี่ห้ออื่นเขาก็มีไม่ใช่โคเช่มีอย่างเดียว แต่โคเช่เนี่ยจะเห็นว่าเขาบอกเขาจดทะเบียนสิทธิบัตรเนาะสิทธิบัตรโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยขนาดไอตัวไอสิทธิบัตรที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสิทธิบัตรของตัวแพ็กเกจตัวใช้ในการแขวนเนี่ยมันก็ดีเพราะว่าเวลาใช้งานนะครับนี่เราถอดไปใช้เสร็จแล้วปุ๊บเอากลับมาก็เอาไปเก็บ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องประสบการณ์ในการใช้งานก่อน ตัวโคเช่เนี่ยอย่างที่ผมเล่าว่าผมเองมีอยู่ ชุดใหญ่อยู่ชุดหนึ่งใช้งานในการซ่อมบำรุงรักษามอเตอร์ไซค์ใช้ในสวนใช้ทุกอย่างเลย ใช้มา สามสี่ ปีแล้วโอ้ใช้งานได้ค่อนข้างจะคุ้มค่าราคาเลย ผมก็เลยเอาไปซื้อตัวนี้มา เพื่อจะมารีวิวให้ดูแท้เลยเนี่ยนี่ยังไม่ได้ไปเริ่มใช้งานเลย เอาครับทีนี้มาดูไขควงที่เขาแถมมา ไขควงแถมมาเนี่ยเป็นไขควงที่สลับปลายได้นะเห็นไหมมีหัวแบนแล้วก็หัวแฉกก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าไขควงบางทีเราไปซื้อเนี่ยตัวหนึ่งถ้าดีๆนะก็ร้อยบาทก็ต้องมีละวันนั้นซื้อมานี้ได้มาครบชุดเลย ผมว่าคุ้มครับเผื่อใครจะหาซื้อ ส่วนการใช้งานเนี่ยผมเองมีประสบการณ์ในการใช้งาน แต่ยังบอกว่าชุดนี้ยังไม่เคยลองใช้เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์หรืออยากมาแชร์ก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องมือช่างได้ที่ช่องเล้าข้าวเรือนช่างครับ สวัสดีครับ